ผมก็บ่เคยเห็นผู้เฒ่าให้เลขเป็นแบบนี้ธรรมดามันเขียนให้นี่เพิ่นเดมาให้แดงอีกคือเลย
ค่ะ
ผมก็เห็นหนึ่งเจ็ดสี่เลย
อืม
ครับสามสอง
ค่ะ
นี่นะครับ
อืม
นะผมบอกตรงๆเลยนะผมบ่เคยฝันแบบนี้
ครับเพจ เพจขุมทรัพย์พญานาคครับวันนี้เดินทางมาที่พ่อล่ำนะครับพ่อล่ำงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับเก้าหกหนึ่งหกหนึ่งเต็มๆหกหนึ่งหกเต็มๆนะคุณผู้ชมนะครับวันนี้พ่อล่ำฝันว่าผีผีอยู่นาบอกนะครับผีอยู่นาบอกเขียนให้สตัวแดงจึงครึ่งเลยครับสองตัวสามตัวนะครับตัวแดงจึงครึ่งเลยสองตัวสามตัวเรามาตามว่าฝันยังไงนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีพ่อล่ำนะครับผมหรือว่าอาจารย์ล่ำนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นยังไงครับพ่องวดที่แล้ว
<coughs> ครับ ครับ
โอ้เต็มเลยเนาะ
<coughs> ครับเต็มๆเลยครับ
เต็ม เลย
อืมเป็นจะได้กับพ่อเลขที่งวดเมื่อกี้เนี่ยพ่อได้เลขมาลักษณะไหนนะ
ครับ
ย้อนหลังให้ เอฟ ซี ฟังในบางคนอาจจะไม่ได้
แต่กันย้อนหลังไปมันก็แนวมันก็จำบ่ค่อยได้เลยผมเนาะ
อืม
ที่จำได้ก็คือ
ฝัน
ครับมันก็ฝันล่ะ
ฝันว่า
อืม
ปู่มาบอกปู่คำมาบอกเลข
ครับ
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งตัวเดียว
ครับแม่นนี่ล่ะผมก็ฝันล่ะบัดงวดนี้ผมก็เลยไปเกี่ยวข้าวอีก
อืม อืม
ให้ต่องวดเลยครับนั่นน่ะ
อืม
ไปเกี่ยวข้าวห้วยคือทุกข์คือยากแท้พะนะผมก็แบกข้าวเกี่ยวผู้เดียว
อืม
ประมาณสองไร่ล่ะแบกเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อืม
ตกยามมื้อแลงมาประมาณราวๆค่อนสิแจ้งล่ะมาหาข้าวมาให้พ่อกินแหน่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อสิบอกเลขเพิ่นว่า
อ่านเลขบัตร
ครับบัดนี้ก็เลยบ้าฝันแต่ผู้เฒ่าบอกเลขจั่งใดคือบ่เห็นบอกจักเที่ย
อืม
อืม
ก็เว้าแต่ว่าลิโตนจั่งนั้นจั่งซี้ก็ถามผมเบิดเดะ
ค่ะ
ครับผม
ว่ามาแต่ไสล่ะคือได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่นี่เพิ่นว่า
อืม
ผมก็บอกว่ามาแต่พู้นล่ะเฮ็ดมาอยู่บ้านแถวนี้ล่ะผมว่า
ครับ
บ้านพะวนน้อยล่ะบัด
ไปเกี่ยว
เพิ่นเพิ่นเลยว่าโอ้ยพ่อใหญ่บ่ได้กินข้าวกินน้ำจักเที่ยพุ่นนะ
พ่อ อืม
หาข้าวหาน้ำให้พ่อใหญ่กินแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
บัดก็มาเขียนเลขผมแดงจึ่งครึ่งเลยเดะ
โอ้
อืม
แดงเจอเลยหมด
แดงจึ่งครึ่งเลยแล้วมาเขียนหนึ่งเจ็ดสี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่
นี่บัดนี้สองตัวก็สามสองนั่น
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่กับสาม
ล่ะบัด ครับบัดผมมาเบิ่งแล้วมันเมียผมเฮ็ดดับเนาะมันเป็นดับสิบสี่ผมก็เลยสิบอกสองสี่
อืม
แต่ว่าเลขผมนั่นหนึ่งเจ็ดสี่
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้
อืม
ค่ะ
ครับผม
ถ้าคันเอาไปไว้กลางมันสิดับนะ
ค่ะ
อืม
ยายสวยเลยว่าคันสองเจ็ดมันก็ดับ
ครับ
บาดยายสวยเลยก็เลยบอกให้เอาสองสี่
อืม
อืม
นั่นน่ะแต่ว่าสามตัวบ่ดับ
ค่ะ
ครับผม
ครับนั่นมีแต่เลขเท่านั้นล่ะเพิ่นบอกผม
อืม
หมายความว่าในหาข้าวหาน้ำไปเพิ่นกินอยู่
อืม
มันว่าที่ทนเพิ่นว่าไม่เฮ็ดผู้เดียวนะ
ครับผม
นั่นน่ะ <coughs> <coughs> ความฝันฝันโดนเติบอยู่
อืม
ผมย่านผมหลงบาดนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาผมก็เขียนไว้
เขียนไว้เลย
เขียนไว้เลย
ครับเขียนไว้เลย
แดงจึ่งๆบ่ค่ะเนาะ
ครับผมก็บ่เคยเห็นผู้เฒ่าให้เลข
อืม
เป็นแบบนี้ธรรมดามันเขียนให้นี่เพิ่นเดมาให้แดงอีกคืนเลย
ค่ะ
ผมก็เห็นหนึ่ง
อืม
เจ็ดสี่เลย
อืม
ครับสามสอง
ค่ะ
นี่นะครับ
อืม
นะผมบอกตรงๆเลยนะผมบ่เคยฝันแบบนี้
อืม
ผมก็ว่าเขาเลยล่ะงวดนี้
ค่ะ
ครับ
ให้พ่อเขียน
เขียนเลยเพียงครับ เขียนหรอ
ย้อนหลังมานี่ของพ่อจักงวดแล้วครับเนี่ย เอฟซี
ก็
เพิ่นจะได้รู้ข้อมูล
โอ้มันก็หลายงวดเนาะจังสิว่าจังได
เป็นงวดที่ เป็นงวดที่สามเลยเนาะครับ
ครับ
ตามที่
ก็เอางวดที่สามนี่นะครับ
วันนี้เป็นงวดที่สาม
งวดที่สามนะครับ
งวดที่สาม
ครับงวดงวดนั่นก็ มันสองสองหนึ่งเนาะ
อืมสองสองหนึ่ง
ครับผม
มาก็งวดว่าหันอีก
สามแปดงวดที่ผ่านมาเนาะ
ไอ้มัน เออหกหนึ่ง
วันนี้มันก็ได้สองตัวรางเต็มๆเลย
ครับนี่แหละเพิ่นเขียนให้ผมจังซี่ล่ะ
ครับผม
เขียนถุงสิล่ะ
อืม
ผู้เฒ่าเขียน
อืม
ตัวเลขแดงจึงครึ่งได้บ่ครับพ่อ
ครับตัวแดงจึงถึงเลย
อืม
สามสองมา
ครับผม
นี่แหละมีเท่านี้ล่ะเลขผม ยังว่าผมนอนบ่หลับเลย
ก็ตั้งแต่วันไหน
ก็ฝันมือบ่ตะเลขออกแล้วครับผมมือที่สองผมฝันเลย
อืมจะฝันต่องวดพูด
อืม
ฝันต่องวด
ถึง
บ่ตะเลขออกมื้อนี้มื้ออื่นกับผมฝัน
ครับ
แค่นี้บ่พ่อ
เออมีเท่านั้นล่ะเลขผม นี่ล่ะ ครับ
ฝันเอ่อผู้เฒ่าอยู่หน้าบอกบอกพอ
ครับบอนผมไปเกี่ยวเขา
บอลหมองเกี่ยวเขา
ครับ
อ่าแต่เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้แดงจริงๆเลยเนาะ
อืม ครับ ครับบานนี้บานผมมาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี้
อ่า
ผมมาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี้ อีหยังก็อยู่ในกรุงเทพนะ บอนบอนบอนเขาเจ้าออก นี่นะ มันสิมีไอ้ มีมีมีอีหยังมี อันนี้ขึ้นนะอนุสาวรีย์นะผมมาฝันเนี่ยเมื่อคืนนี้
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ่
ครับผม
ครับผมมาฝันเห็นเมื่อคืนนี้ ผมฝันว่าผมยก หินก้อนบางอย่างขึ้นทับคนตายแค่เดียวเลย
อืม
อืมอืม
นั่นนะ ผมก็ว่ามันเลขมันเข้าแล้ว
อืมฝันว่าได้ไปเที่ยวนำเพื่อมาเที่ยวได้ไปเที่ยวกรุงเทพ
ครับผมมาเสี่ยงเมื่อคืน
อืม
ฝันว่าไปบ่หันเลยบ่อนไอ้ ไอ้สนามไอ้บ่อนไอ้ นี่นะ บ่อนเพิ่นออกเลขนี่แหมอิหยังก็ไอ้อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ครับ
อนุสาวรีย์ที่ว่าบอก
นั่นแหละผมฝันไปหันล่ะ
หมองสลากกินแบ่ง
ครับผม
ครับบ่อนไอ้มันสิมีขันกับยองมีมีหยังเขาเอิ้น
รัฐบาล
นิทาน
เออมีพานน่ะ
อืม
มันสิมีหนังสืออยู่หันล่ะ
อืม
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับนั่นน่ะนั่นน่ะไปหันล่ะ
ประชาธิปไตย
ฝันเมื่อคืน
หมองเขาออกเลข
ครับบัดนี้ผมก็เลย ไปย่อย่อตัวนั้นย่อย่อขันน่ะขึ้น
ย่อพานบ่
ยาบ้านบ้านไง
ย่อพาน ว่าผมไปยกขึ้นไปทับหัวเท่านึงตายแค่ไหน
ว่า
อืม
นี่ผมว่าผมฝันดี
โอ้ฝันดีเนาะ
วันดีด้วย
ก็นี่แหละผมเสี่ยงเลยตัวนี้
เอาเลขต้นที่ไปเสี่ยงน่ะฝัน
เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเมื่อคืน
เรียกว่า
ฝันว่าไปกรุงเทพ
เลขอยู่แล้วเนาะ
ตายเลยครับ
ถ้าตายเลขอยู่
ตายเลยตายกันผมย่านจับมันแล่นว่าจันไปยกพันแล้วขึ้น
อืม
ครับผม
ยกพันทั้งหนังสือทั้งอย่างขึ้นยกขึ้นมันหลุดลงทับ
อืม
ทับเต้าหัวเนี่ยลงตายแค่ไหน ผมเลยว่าเลขเขาแล้วผมก็เลย
อยู่แท้แน่นอนเลย
อยู่แค่แน่นอน
ครับอยู่เลย
อยู่เออ
ครับ
ตายเลข
เลขตัวนี้อยู่แท้เนาะพ่อเนาะ
ยังไงฝันเห็นอนุสาวรีย์เลย
ค่ะ
มันไปยกขันขึ้นแล้วว่า
เลข
เจ้าเพิ่นยางมาใส่
อืม
มันยกขึ้นมันหลุดทับหัวเลยผมก็ส่องเบิ่งสิ
เลือดไหล
ตายคักตายแน่ครับ
เลือดไหลบ่พอในความฝัน
ก็มันก็ ว่ามันหัวเปเรียบๆหมดแล้ว
โอ้ย
โอเค
อืม
อยู่จริง
เออมันทับลงสิเลยนะ
เพราะว่า เพราะว่าสูงพร้อมเนาะค่ะเนาะมันสูงเนาะ
ครับ ครับนั่นนะ
ค่ะ
มันหนักนำเนาะ
เดี๋ยวมันหนักพอมันหนักแล้วมันบ่ไหวมันหลุดใส่เลยนะ แล้วผมก็ย่านจับแล่นว่าซั่น นอนบ่หลับเลยบัดนี้
บอก
มาเสียงเมื่อคืน
โอ้
ว่าเลขเข้าตัวผมว่า
ตำรวจจับได้บ่คะ
บ่มันมันมันย่านแล้วมันก็เลยนอนบ่หลับเลยผมเมีย
ไปตื่นขึ้นก่อนเมียก่อน
ตื่นขึ้นตัว
เมียก่อน
เออย่านตำรวจจับแล่นแล้วก็ตื่นขึ้น
ๆอืม
อาดหลานเลย <laughs> บ่นอนบ่หลับ
โอเคว่าฝัน
ครับ
นั่นล่ะ
ดีเนาะ
มันดี
ครับนั่นล่ะ ผมก็ฝันต่องวดเลย
เลขเลขเสีย
เอาเลขเอาเลขเอาเลขที่ผู้เฒ่าเขียนให้ไปเสี่ยงไปเสี่ยง
ครับนี่แหละครับเลขตัวนี้แหละ ผมไปเสี่ยง
แล้วก็ฝันฝันเอาไปกรุงเทพ
ผู้เฒ่าคนเพิ่นคุยด้วยไหมตอนที่ฝันนี่
ครับว่าเพิ่นเว้าเพิ่นก็ถามว่ามาแต่ไสหลายจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
ครับ
เบาเบาแนวเพิ่นเบาอะไรฟังจะหน่อยเพิ่นว่าจะไหน
ครับเพิ่นก็ว่ามาแต่ไสล่ะหล่าคือมีแต่ทุกข์ทั้งยากคือได้มาเกี่ยวข้าวอยู่นี่
อืม
แนวเพิ่นบอกให้ผมไปเกี่ยวข้าวแบ่งกันนะ
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้ผมก็ว่าบ่ได้เฮ็ดนาผมก็เลยไปเกี่ยวให้เพิ่น เกี่ยวแล้วผมก็แบกพาน้ำเกี่ยวผู้เดียว
ครับ
ประมาณสองไร่นะเกี่ยวแล้วก็แบกเกี่ยวแล้วก็แบกไป หาข้าวหาน้ำพ่อใหญ่กินกันนะบัดนั้นว่า มาฝัน
ค่ะ
หาให้พ่อใหญ่กินได้ล่ะพ่อใหญ่หิวข้าวหิวน้ำเพิ่นบ่ได้เอาให้จักเที่ยเพิ่นว่า เดี๋ยวพ่อใหญ่สิให้เลขเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยถามว่ามาแต่ไสล่ะล่ะผมก็บอกว่ามาแต่พุ่นล่ะมาเป็นลูกเขยเพิ่นอยู่บ้านแถวนี้บ้านพ่อวันน่ะผมว่า
อืม
ผมก็บอกหลาอยู่ไสอยู่นี่ก็เว้ากันโดนเด้
อืม
กับผู้เฒ่าผู้นั้น
ครับ
เว้าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวผมมื้อรุ่นผมสิหาข้าวมาให้กิน
อืม
ในความฝันน่ะ
ครับ
บัดนี้ผมก็ เพิ่นก็เลย เขียนเลขให้ผมบัด
เขียนให้พ่อ
ครับเขียนเลขปั๊บเดมาให้ผมตกใจว่าไงเลยบัด
อืม
ว่าสิตกใจมันตัวแดงติ
ค่ะ
อืม
ตัวแดงจริง
ธรรมดาผู้ใดผมฝันนี่มันสิเป็นตัวดำๆเด้
ตัวแดงจริงๆเนาะ
นี่เป็นตัวแดงเลย
ครับนี่เขียนเป็นตัวแดงจึงๆเลย
เห็นทุก
แดงจริง
ตัวนี้เลยเนาะ
ไม่มีฝาแดง
ครับตัวนี้เลยนี่
อืม
นั่นล่ะ
ไปพอ
แล้วพอตีเห็นตัวแดงจริง
หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็สาม
ชื่อรอบหนึ่งเนาะ
ครับนี่แหละ
ๆอืม
ผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ย
เป็นตัวแดงนะคุณผู้ชม
ครับนี่แหละ
ปกติจะเป็นตัวแดงนะ
บาดนี้บาดผมก็ว่าถ้าเพิ่นเขียนเลขให้แล้วบัด ผมนอนบ่หลับเลยก็มาเขียนไว้เลย
อืม
นี่ล่ะ
อืม
ผมก็มาเขียนไว้เลย
เขียนไว้เลย เตียงเลย
ครับเสียงเลยเสียงก็เสียงเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ครับผม
มันก็บ่โดน ไม่ตายแค่เดียวเลย
อืม
<laughs> ยกขึ้นมันบ่ไหวมันหนักแฮงนะ หลุดลงต่ำตายแค่เดียวเลยผมว่า
อยู่แท้แหละ
เด็กอยู่คักเลยนะตายเลย
แน่นอน
เจ็ดสี่แล้วก็สาม
นั่นแหละครับ
เอาเอาเอาเลขมาเสี่ยงแล้วฝันว่าไปมองออกเลขอีกต่างหาก
ครับนั่นแหละไปหั่นล่ะ
แต่กับ
ไปแล้วไปย่อไปย่อตัวนั้นล่ะย่อขันน่ะ
ค่ะ
เต็มเต็ม
นั่นแหละ
ผ่านพ่อบ่แม่นคัน
เออเออย่อพัน
ที่แล้ว
เนี่ยผม
เต็มเต็ม
ย่อพันล่ะ
ครับ
มันหนักแฮงก็เลยปล่อยลงหลุดมือมันทับหัวตายเลย
อืมอยู่นิ่ง
โอ้ผมก็เลียนเลยพอดีเลียนบัดจังไดจังหูเมียบ่หลับเลยบัด
อืม
นี่นะไปทับเอาตายแย่แล้วเลยหัว โอ้ย มันหนักแฮง
เลขอยู่ล่ะค่ะบัดนี้เลขอยู่แล้วล่ะ
ครับผมว่ามันตายเลยตายเลยว่ะ
อืม
นี่ผมให้ซ้ำนี่นะครับซ้ำความฝันนี่นะ
ค่ะ
ๆสามตัวเม็ดเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับ ครับ ครับให้เม็ดเดียว
พอมักสักบ่เลขตัวนี้คิดในความคิด
ผมผมผมมัก
มัก
อืม
บาดบาดเมียเมียว่าบอกผมเลยว่าคิดคันคันแบบนี้เมียผมมักน้ำอยู่จังซี่คันเอามาใส่นี่มันมันสิดับว่าสิบสี่คันเอาเลขสองใส่มันบ่ดับ บาดนี้คันเขียนสองมันบ่ดับทีนี้
อืม
บาดนี้ผมก็เลยเอาสามตัวเลยนี่นะ
หนึ่งเจ็ดสี่กับสามสอง
เบิ่ง หนึ่งเจ็ดสี่กับสามสองเลขห้าตัว
ครับ ครับ
สองตัวสามตัวเนาะ
นี่นะ คันเอาสองตัวก็เจ็ดสี่ไปเลยนะ
ครับผม
นี่นะครับ
แคปหน้าจอไว้เนาะ
ครับ
แคปหน้าจอแล้วไปหาจับหน้าจออย่าหลงอย่าลืมเนาะ
ครับ
เป็นงวด
โค้งโค้งสุดท้าย
ครับ เพราะว่าเอาแบบว่าเลขออกแล้วก็ฝันเลยนะ
โค้งมาอีกก็มีตองวดเนาะ ก็มีตองวด
ผมผมว่ามันเข้าเลยล่ะเลขตึก
สองงวดนะครับ
มันตองวดมาเขาเลยมักแม่นได้แต่คนสิหลง
มีโค้งสุดท้ายไหมพ่องวดนี้มีโค้งสุดท้ายครับ
ก็ว่าผมว่าคือสิผมว่าสิว่านี่หรอกเพราะว่าผมฝันดีหรอกมันเขียนให้แดงจริงๆครับ
เขียนให้แดงจริงๆแล้วก็ เลขอยู่เพราะว่าฝันในคนตายเนาะ
เลขอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
มันสิบ่ผมสิบ่แม่นฝันดีปานใดก็สิบ่เปลี่ยนแปลงนะเพราะมันเขียนให้มันแดงนะ
ทับไว้ตาย
อืม
มันตัวแดงเลย
ค่ะ
แต่ทุกคนก็รอดูอาจจะมีโค้งสุดท้ายอาจจะเป็นเลขนี้เหมือนเดิมก็ได้
ครับ ครับ
อืม
เป็นเลขเก่าแหละครับไม่คงสุดท้าย
ค่ะ
เก่าแล้วเนาะ
อืมแต่ว่าผมฝันยามใดเพิ่นเขียนให้ตัวดำนะ
อืม
บาดจังไดตัวแดง
ตัวแดงเลย
ครับตกใจเลยครับ
แล้วก็ฝันดี
ก็ชวนเมียไปหาข้าวให้กินอยู่เมียมื้อนี้ก็บ่ทันไปอยู่
อืม
ฝันดีต่องวด
ครับ
ฝันต่องวดมันมักมักแม่นได้แต่คนสิหลง
ครับว่าแต่เลขออกปั๊บก็มื้อ
เพราะมันยาก มันโดน
มื้อรุ่นมาก็เปลี่ยนเลย
อืม
วันที่สองนะครับยามคืนฝันเลย
อืม
อืม
สดๆร้อนๆนะครับ
นั่นนะ ครับ
อ่ะโอเคครับ
คือว่าเดี๋ยวมาตามความฝันของคุณพ่อครับ
ครับ
ยังไงกดแชร์กดไลค์กำลังใจให้ทุกคนด้วยกัน
ครับ คุณครับ
ครับเฮงๆปังๆทุกคนครับ
อ่าพ่อครับไอ้ในในคำพ่อเนี่ยกับปูขาวหญ้าขาวเนี่ยเพิ่นมีการสื่อสารกับพ่อบ่บอกสารปู
ก็ มีแต่เพิ่นตัวเว้านี่
อืมไม่ได้มี
มีแต่เมียถามครับผม เพราะว่าผมบ่ค่อยนี่ปานใด
ไปเสีย คือคนละคนละสายกันบ่
ครับผม
อืมส่วนหลายของพ่อจะเป็นเลขฝัน
ครับ มันเป็นเลขฝันผม เพิ่นมีแต่เพิ่นเอาอยู่นี่ล่ะงวดก่อนผมก็ฝัน
ครับ
ก็เขียนให้เม็ดเดียวเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขียนเป็นตัวเด้เพิ่นบอก
อืม อืม
งวดก่อนมันงวดนี้เพิ่นเขียนให้ผมตกใจเลย
งวดก่อนเพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นบอกซื่อๆ
ครับบอกซื่อๆ
บ่ได้เขียนเป็นตัวให้
บ่ได้เขียน
บอกเป็นตัว
ครับ
อืม
เก้าหกหนึ่งเนาะค่ะ
ผมเป็นตัว
ครับบาดนี้ยังได้เขียนให้เลย
อันนี้เลขธูปผู้ใดจุดได้หนึ่งหกก่อน
นี่นะ ผมนี่แหละ
หนึ่งหนึ่งหกอีก
งวดงวด
ผมสิจุดธูปให้เบิ่งอีก
อืม
ผมก็จุดได้หกหนึ่งหนึ่งจุดธูป
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
เออหนึ่งหนึ่งหกก็ไล่ถึงมานะผมไล่ไต่ขึ้นไป
อืม ครับผม
อืมนั่นแหละผมได้จุด
เลขตรง ตรง
อืม
อีเป๊ะเลยเนาะ
จุดแล้วมันถือกับดากรถผมนะ
อ๋ รถมอเตอร์ไซค์บ่พ่อ
ครับ
หกหนึ่งหนึ่ง
มันถือเดียวคือเดียวกัน บาดก็บอกว่าเลขเล่า มันก็ออกหนึ่งหกสอง
ครับผม
มีเท่าไหร่ซื้อเลยเลขเล่ามันออกหนึ่งหกสอง
อ่าเดี๋ยวก็
ครับ
เสียนะพ่อ
นั่นแหละครับ
ครับผม
เออ เดี๋ยวผม
ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ
หนึ่งเจ็ดสี่สามสองสี่
เมื่องวดก่อน ฝันว่าปู่ขาวเขียนเลข
ต่องวด ฝันต่องวดแม่นเลยครับแต่มันสิลงสิลืมอย่าหลงอย่าลืมเด้อให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายโชคมา ขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ทุกคอมเมนต์ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน